ไม้ทุกคนคิดว่ามันอาจจะอืมว่าไม่น่าแหละขนาดปืนพกมันยังไม่ได้เลยไม้หนึ่งหนึ่งอันนะนะจะได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าไม้หนึ่งอันชนะได้ปืนมันชนะได้ปืนชนะไม่ได้กับหน้าไม้ชนะได้ ฮะ เออ เฮ้ย ยบ นบ รถมาถึงกับบุก แล้วมันบุบเรือทุกคนเออเฮ้ยเข้าหัววันช็อตเลย เออ เฮ้ยผ่านนะผ่านเลย หน้าไม้หนึ่งอันนะนะหน้าไม้หนึ่งอัน ถ้างั้นก็เอาปืนนี่ไปเลยปืนไฟเอ้ย ทุกคนคิดว่าเราต้องระเบิดไหมเราจะระเบิดไป เป็นทอประทานแต่คนข้างในตายครับ ไม่น่าจอนี่ช่วยนายเอาฝนไป เออแค่เขารอดเขารอด เอาละผมช่วยเขาเลยกันเดี๋ยวเขาไม่รอด ส่วนผู้ช่วยเขาก็นอนไปครับเขาไม่ได้เขาเขารอดครับแต่เขานอนอยู่ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเขาตายครับแต่เขานอนอยู่ครับมันต้องสนครับเขานอนอยู่ครับ เอาละถ้าคน เอาละนี่เอาละถ้าคน นี่ตรงขั้นตรงคนอยากให้เขารอดผมฉีดยานี่ไปกัน นี่นี่เออยานี่ไปเลยนี่ว่าเด่นว่ารอดนะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง เอาล่ะมาดูปืนต่อไปนะ เอาล่ะปืนดับเพลิงเหรออืมไม่เอาอ่ะมันน่าจะไม่มี damage ขนาดปืนไฟไม่ได้เลย มุ้ย ปืนไปแล้วเนี่ย อู้ปุ๊บเฮ้ยไปจอยผู้ช่วยจะไปไหนเนี่ย อุ้ยเละไปแล้วผู้ช่วยเร็วนะ อือเว้ยมี damage เฮ้ยหน้าหน้าหน้ากระโปรงแล้วมันเปิดได้ด้วยเนี่ย เอาละลองเลยนะ อู้เฮ้ยไม่ไม่ไม่มี ไม่มีคำว่ายุบเลยทุกคน คำว่ายุบเนี่ยโอ้ย ปืนนี่ไม่รู้ไหมไม่รู้ บุบ เฮ้ยหน้าจกแตกว่ะ ถือว่าได้อุ้ยบุบมาทุกคนบุบเอ้ยบุบมา เอาตอนนี้ แปะ ตายเลยนะสรุปคือตายเลยนะ ไม่รอดเอา กดล้มคอไม่ได้เนี่ยโอเค เอาละจอนี่ไปก่อนแล้วกันเขาจะทดสอบนะจอนี่นายเนี่ยต้องทดสอบอีกเยอะเลย อาร์ พี จี ไงล่ะ อาร์ พี จี มันแรงนะ เอ้ย รถถึงกับเด้งหลึงเลย มี damage ไหม อืมมันไม่มีรอยยุบเลย แค่จะไม่มีรอยยุบเลยทุกคนว่าไหม หรือถ้าทุกคนอาจจะคิดว่ามันต้องยุบมากแต่เราเอาคันใหม่อยู่นะมันยุบยุบ ปุ้ม โนครับไม่มีคำมายุบในมือรถเออเฮ้ยยุบมาทุกคนยุบแต่นิดเดียวนะคือติดเดียว นี่อุ้ย อืม นิดเดียวนะ มันแล้วมันแข็งแกร่งเลยว่ารถที่ไหนซื้อได้ใหม่ที่ไหน รถนี้ซื้อได้จากที่ไหนวะเนี่ยวันนี้เออแข็งแกร่งอ่ะ เอ้ยเอาแบบมันมันมันเรามาทางด้านปืนเอเลี่ยนแล้วนะ เออปืนเอเลี่ยนนะนะมันจะแข็งแกร่งกว่ารถแน่นอนอี อี เออ ไม่มีไม่มีคำว่าร้อยเลย จอนี่นายยังพอไหวใช่ไหม รถเขาดิ รถเขา โอ้โหไม่มีความมาเป็นไม่มีความเป็นรถแล้วอะเอาล่ะปืนนี้ก็ได้ ปืนเนี่ยแข็งแกร่งนะ อืมผมจัดให้เลยเป็นปืนอันดับหนึ่งวิ แรงอยู่ยิงทะลุนะ ปืนนี้มันยิงทะลุทุกอย่างอ่ะเออ แล้วปืนนี้วิเดี๋ยวเดี๋ยวจอนี่ไปไหนจอนี่เดี๋ยว เดินไปไหนจอนี่ นายน่าจะโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยควันมันขึ้นเลยว่ะทุกคนควันขึ้นมันเป็นไงวะเนี่ยเออประตูมันร่นเลยวะ เฮ้ยจอนี่ขับรถแนวนายเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยเออ เอออย่าขับรถเดี๋ยวนะจอนี่ ตัวนี้ไม่ไหวแล้วรถ รถรถไม่ไหวแล้ว เอาละไม่ไหวไม่ไหวใช่ไหมแต่ก็ยิงไปเลยเอาเครื่องมันพังไม่ได้นี่แหละ เออตอนนี้ตายแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่บุบเนี่ยก็คือไม่มีปัญหานะคือรถนี้คือ ทนได้นะสามารถทนปืนนี่ได้ โอเค เอาตัวนี้นะไปนั่งต่อเลยนะ เอาละปืนเนาะปืนเอออีก
แกตบี้ไอซ์ไทป์ เดียวสเปซ
ปืนแรงดันอากาศนะ เนี่ยมันมันมันที่มันไอที่มันดูดูดังนะนี่มันจะเป็นแรงเนี่ยดันนะเออมันเหนื่อยแต่ก็ไม่มีผลกับรถนะแต่ว่ามันก็ยังมีปืนที่แรงที่สุดที่ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวก็เป็นอันดับหนึ่งปืนเจ้าปัญหานะไอ้ปืนนี่นี่แหละเจ้าปัญหายังไงวะนะคือมันจะมีผลกับผู้ดูกับผู้ใช้นะ อย่างเช่นเอ่อถ้าคุณใช้ปืนเนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่มนะอย่างเช่นมันจะสุ่มว่าใครจะเป็นยังไงนะมันลัคกี้บ็อกเลยนะครับนะ ดูดิมันนะครับนี่นี่แหละเอาละยิงเข้าไป มันจะเป็นหัวหินนะ บางทีมันก็ทำให้รถมันลอยบางทีมันทำให้รถมันใหญ่ขึ้นเล็กขึ้น อย่างนี้นะแล้วก็อันหนึ่งนะมันจะเป็นปัญหามากกับผู้ใช้กับผู้ดูนะ ระเบิดเนี่ยนะไอ้ปืนเนี่ยคือถ้ามันโดนอะไรก็ได้ทุกสิ่งอย่างคือมันจะ หายไปเลยนะแค่โดนระเบิดอ่ะคือมันจะมีอะไรที่รอบได้นิวเคลียร์ก็โดนก็หายรถนี่ก็จะหายเหมือนกันผมว่า คือไอ้ตัวที่เป็นอมตะก็หายเอานะ คือยาอมตะก็ไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ผู้ใช้ก็จะโดนไปด้วยนะ บางทีก็ระเบิดตัวเองปุ้มเป็นกลุ่มกลุ่มคลาสไปเลยทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวดูนะ ปุ้มต้องสุ่มนะบางทีมันก็หนูเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออมันก็มีบางบางทีมันก็เป็นปืนสามง่ามนะเป็นปืนอะไรนี่แหละที่มันยิงเป็นหลายแฉกอ่ะ ปุ้มเอาล่ะรถไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่โดนระเบิดครับรถดวงดีเกินเฮ้ยหยุดรถ ดูดิมันแรงนะแป๊บๆมันรถก็ยุบแล้วอ่ะ โอ้ยรถมันนู่เกินเฮ้ย ผมว่ามันต้องมีคนถือแล้วแหละน่าจะต้องมีคนถือ ถ้าผมก็ใครไม่ถือมันไม่น่าระเบิดนะเฮ้ย อืม เอาละระเบิดกันเลยลูกพ่อ ปุ้มปล่อยเฉยเลยเดี๋ยวจอนี่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ จอนี่ เฮ้ยไปหยิบอะไรวะเนี่ย หยิบลูกธนูเฉยเลยจอนี่ นี่ไม่ใช่นะ เอ้ยจอนี่เออล็อกให้หมดเลยแล้วกัน มัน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 จะเริ่มรู้มันจะเริ่มเละกันนะเอาละเอาเรียกจอนี่มาก่อนเอ้ยมานี่จอนี่ เออเราจะต้องทดสอบนะ อึบอึบอ่ะหยิบปืนมา นั่นแหละน่าจะโดนไปด้วยดูทั้งสองคันนี่แหละ เอาละเดี๋ยวระเบิดไม่ระเบิด บูม ระเบิดแล้วนะคือระเบิดโอเคไหม เดี๋ยวมันระเบิดไม่ระเบิดวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ถ้ามันระเบิดโอ้ยเอ้ยนะตอนนี้นะเดี๋ยวไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้เป็นไม่ระไหวอะ รถมันก็เป็นไรแฮะคุย <laughs> สิกซาก หยุดหยุด ขับเองก็ได้ไหม นี่เดี๋ยวขับเลยแล้วกันนะ อึบ ปิ้ว เฮ้ยรถเดินมานี่ อือ อือ เดี๋ยวรถนี่ไปไหนวะเนี่ย แล้วมันจะไปไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามันบินไม่ได้วะเราบินได้เราตอนนี้เราไม่สามารถควบคุมรถคันนี้ได้แล้ว มันจอดหยุดมันแค่แข็งตรงไหนทุกคนนะตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้มันแช่แข็ง ตรงไหนอะเดี๋ยว ตรงไหนวะเนี่ยช่างมันเลยนะ ผมต้องหาอาชีพอะไรมันล็อกๆมันไง อะไรก็ที่มันสามารถล็อกมันได้นะเออนี่ไง มันจะได้นะมั้ง นี่ นี่แหละ นี่รถ จะรถ โอ้ยรถแป๊บนึงก็ยับเลยว่ะคนแค่ผมดันนะ เออ อืม มันจะสุ่มระเบิดเปล่าอือ ระเบิดระเบิดดิระเบิดดิ เออมันค้างเลย เดี๋ยว โอ้โห มันทำอะไรวะเนี่ยเรือปืน มันทำอะไรวะเนี่ยปืน <laughs> มันเสกอะไรวะเนี่ยรถผมรถเราเอารถ เออ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว สรุปว่ามันจะรอดไม่ได้นะโอเครอดรอดรอดนะ โอ้โห คือว่าน่าจะน่าจะได้ไม่รู้เหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้ย นี่ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือมันมันอาจทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันไม่ยอมสุ่มให้เป็นระเบิดสักทีนะ ดูดิมันยังมันสุ่มให้เป็นระเบิดสักทีนะ โอ้ยปืนไอ้ปืนไอ้ปืนที่มันยิงหลายง่ามมากนะไอ้ปืนที่มันยิงแบบหลายแฉกอ่ะ อุ้ยผมเลยไม่ชอบจริงๆนะ อือดูรถรถมันเริ่มเละไปแล้วอ่ะไอ้ปืนเจ้าปัญหานะ แต่ก็ถือว่า ยังไงเหรอก็เอาว่าเสมอมาเสมอแล้วกันนะ แล้วก็อย่างนี้ไอ้ตรงนี้แหละงั้นเราก็ลองนี่แล้วกัน ระเบิดของตัวเองนะเอาระเบิดไปเลยนี่ระเบิดเต็มไปหมดเลย รถโป้มเป็นกลูกคานเอาเราไปไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้กันอ้าว ฮะ เนี่ยมันเขียวอยู่เนี่ยของนะ ไหนอะคนบอกว่า หายไปแล้วนะ เออน่าจะหายไปแล้วแหละมั้ง ไม่เหลือสิซากไปเลยแสดงว่าไม่เหลือ ถือว่าไอ้ระเบิดจะแรงเอาเรื่องนะไม่เหลือคุณ รู้สึกว่า ปืน ไม่ผ่าน เลยส่วนระเบิดนี่ผ่านนะแป้งป้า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 ง เออ แต่ต้องกดรัว มัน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 ผ่านไหมเนี่ย เมื่อกี้มันเยอะเกินแหละนะผมกดซ้ำรัวๆ เออน่าจะน่าจะได้แหละ <laughs> เอาไปแล้วนะถ้าใครเจอรถคันนี้ก็ถือว่าโชคดีด้วยกันนะ เอาเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยครับนี่มันดาวแล้วเนี่ย เอาเราผมก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย